นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
อืมใส่เสียพุ่นละขากข้างพุ่น อืม ค่ะมื้อนี้ก็ ถวายนะคะถวายเหล่าให้ใกล้โตให้ปู่นะคะเพื่อปู่เพิ่นจะเอาไปเปิดทางขอโชคขอลาภ จากปู่นะคะปู่เพิ่นก็บอกให้อ่าแม่ครูกับลูกศิษย์หรือน้องแอกนะคะได้ จัดถวายให้เพิ่นแน่เพิ่นจะเอาไปแลกหรือว่าไป ทะเลนะคะไปขอ เอ่อผ่าน ผ่านขอโชคขอลาภจาก จากสถานที่เนาะค่ะ ก็ได้จัดขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ เลขตัวเลขของปูนะคะก็ อาจหลายๆคนอาจจะเห็นคลิปนะคะแต่ ตัวเลขก็บ่ได้เปลี่ยนแปลงเพียงแต่ซับ ซับตัวซื่อๆนะคะ สับตัวแค่เดี๋ยวนะตั้งตัวนี้ อันนี้เนาะค่ะอันนี้คือ ตัวเลขของปูนะคะ ตัวที่จะซับก็จะเป็นสอง กับเจ็ดเนาะค่ะสองกับเจ็ดเพื่อปูเพิ่นจะให้หูแค่ว่าเก้าหนึ่งเก้าสองนะคะแต่ว่าวินอยู่ในนี่สี่ตัวนี่ให้วินวินเนาะค่ะอาจจะเป็นเจ็ดสองสองเจ็ดสองเก้าเก้าสองเนาะค่ะ อ่าสิบสองก็ได้เด้ท่านผู้ชมนะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าจังสี่ก็ได้เนาะแต่ตัวที่ปู่เน้นที่สุดนะคะนี่ก็คือตัวนี้นะคะตัวรองก็คือเก้าสองนะคะ ปกติเลขสัญจรของปูจะบ่ค่อยพลาดนะคะเพิ่นว่าไปเที่ยวบ้านกูอีกแล้วไปทะเลเนาะค่ะก็เลยได้มาชุดนี้เนาะค่ะเด่นที่สุดของปู่คือหนึ่งกับสองเด้อหนึ่งกับสอง งวดที่แล้วนี่เป็นศูนย์กับเก้านะคะกับมาอยู่ที่เอ่อ งวดที่แล้วเขาเขาเด่นอย่างฮึ เด่นศูนย์กับเก้านะคะ ศูนย์กับเก้ามาศูนย์ห้าเนาะค่ะกับเข่าของเพิ่นตรงๆ งวดที่แล้วก็ศูนย์ห้าเนาะค่ะเอางวดนี้เพิ่นให้มาจังสี่เด้อ แต่สิมีเปลี่ยนแปลงแบบนี้เด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่น เพิ่นจะจับ เอาเอานั่น นี่ค่ะ ให้มันหุงเลย เนี่ยแค่ซับแค่นี้เนาะค่ะนี่ ซับออกมาแต่จะเป็นนะคะสองหกเข้าบทิมก็ได้นะคะหรือว่าจับกันไว้ก่อนก็ได้ แต่ขันน่ะแต่งออกมาจังใดมันจะเป็นเจ็ดสี่ แล้วก็ เออมันจะเป็นสี่สี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละค่ะขันขันคู่ที่เขาแต่งแต่งไปจังไดมันก็เป็น แต่แม่คู่มึงแล้วนะมันเป็นแปดสี่หลายกว่า ค่ะแปดสี่หลายกว่ามากกว่าเอ่อตัวนี้นะคะเลขเด่นของเพิ่นนะคะกับมีหนึ่งมีสามนะคะมีหกมีสี่ นี่แหละค่ะ เด่นที่สุดกับเพื่อประตูเพิ่นว่องเด้อท่านผู้ชม เห็นชัดเจนบ่คะแม่ครู่เฮงถือว่าแง่ๆอยู่เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่แต่สิสลับตัวก็คือตัวนี้ เอาเอ่อ เลขหนึ่ง เอาเจ็ดมานี่ก็ได้นะคะหรือว่าเอาสองเข้าไปนี่ก็ได้นะคะแต่ว่าเพิ่นวิ่นอยู่แค่นี้ แค่นี้ แต่ตัวที่ ที่เดี๋ยวแม่ครู่จะให้มึงอีกทีนึงนะคะ เห็นบ่ปะ เนี่ยค่ะ ข้างบนนี่เห็นบ่ค่ะเจ็ดสี่ เจ็ดสี่สี่แปดไล่ไปจังใดก็เป็น ที่ที่เห็นเห็นไหมคะ มันจะเป็นแปดสี่นะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นปูปูมันจะ ซื้อให้เฮ้าหูว่าเลขจะขึ้นลงหนึ่งแต้มนะคะเพิ่นให้มาเจ็ดสี่นี่ค่ะเจ็ดสี่ แต่เลขมันจะเป็นแปดสี่คันคือลดหนึ่งแต้มอย่างที่ปูบอกนะคะ หนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวคือสี่กับแปดนะคะสี่กับแปดเดินดีแต่มันจะอยู่หลักหน่วยนะคะมันจะอยู่หลักหน่วยมันบ่ได้อยู่หลักสิบเด้อที่เพิ่นเฮ็ดให้ อยู่หนานี่บ่อยู่สมมุติอีกเหลี่ยมนึง ที่เขียนนะคะเลขมันจะออกแปดสี่ ยังอีกฮะแปดสี่
แปดสี่เจ็ด
อ่า แปดสี่เจ็ด
แม่นบ่
แล้วก็
แม่นอยู่แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
เออ แปดสี่เจ็ดนะคะแต่ว่าเขาจะมึงแค่แปดกับสี่นะคะแปดกับสี่นั่นหมายถึงนี่เห็นบ่คะคือแต่งขันออกมาท่านผู้ชมทั้งๆที่แบบตัวเลขน่ะตัวเลขที่เอามาจากธนบัตรน่ะ แต่ละคนก็บ่ได้ว่าจะไปเลือกหรือไปคัดเนาะค่ะบางบางคนเนี่ยก็คือโทรศัพท์เอาเนาะค่ะคือโทรไปว่าเอ่อขอ เอ่อเงิน แบงค์ยี่สิบหน่อยแบงค์ร้อยหน่อยแบงค์ห้าร้อยหน่อยจังเสียนเนาะค่ะแต่ว่าเลขออกมาเนี่ยมันเป็นสี่แปดแปดสี่เนาะค่ะหรือว่าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนั่นก็แสดงว่าเลขของปู่ขึ้นลงหนึ่งแต้มนะคะแต่ว่าตัวเลขของเพื่อน ประมาณนี้ค่ะ อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้แม่ครู่จะถวายก่อนเนาะค่ะถวายก่อนหรือเอ่อจะมึงเลขถูกก่อนเนาะค่ะ จะมึงเลขถูกก่อนแต่เอ่อ แม่ครู่จะสรุปให้อีกเทียนึงคือเฮ็ดเป็นการบ้านเลยเนาะค่ะเอามามึงเลขถูกกันก่อนเลขตัวแรกนะคะมันมันจะแตกก่อนท่านผู้ชม นี่สามแปดนะคะ เจ็ดสามแปดเนาะค่ะแม่ครู่จุดมือนี้นะคะอันนี้ตัวตัวนี้แม่ครู่จะเป็นผู้จุด อ่าเพิ่นให้มาสาม อ๋อแปดแปดสี่เนาะค่ะแปดสี่เจ็ดสี่เนาะค่ะอันนี้เขาได้เจ็ดเจ็ดสามแปดเนาะค่ะแต่มึงจังหนึ่งคือศูนย์เนาะ มึงจังหนึ่งคือศูนย์ แต่ว่าแม่ครู่กับว่าแปดนะคะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อท่านผู้ชม แคปไว้อีกข้างนึงเนาะค่ะอีกข้างนึง ข้างนี้จะไปให้น้องแอกเป็นผู้จุดเนาะค่ะ เป็นผู้จุดตอนนี้ได้สี่หก ได้สี่หก เมืองอยู่ตอนนี้นะคะน่าจะเป็นออกมาเป็นศูนย์ เป็นศูนย์หรือเป็นเก้าเนี่ยแหละค่ะสี่ สี่เก้าศูนย์นี่แหละค่ะ เอา สิกลับหัวอีกบ่ปัว เออ สี่หก อืม สี่หกนะคะเพิ่นให้มาสี่เจ็ดเนาะค่ะ นี่แหละค่ะแม่ครูถึงสื่อไว้ว่าเอ่อเลขของปู่น่าจะขึ้นลงหนึ่งแต้มนะคะ เอาท่านผู้ชม สี่หก จะเป็นศูนย์หรือเป็นเก้ามาลุ้นกันค่ะ จะเป็นศูนย์หรือเป็นเก้า แต่แม่ครูว่ามันเป็นศูนย์แล้วล่ะศูนย์แล้วค่ะ เอาแค่ไปเด้อค่ะ จะละเอาไข่ไป ไอ้ทั้งสองตัวสามตัวเด้อค่ะมือนี่จุดถวายแล้วนี่ ใกล้จะแตกเลยได้แอคมาไทยไว้เด้อ ไปล่าเอาก่อน ไปล่าก่อนเด้อค่ะแปดแห่งเดินดี ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ ใครเห็นเป็นตัวไหนบ้างคะแต่แม่ครู่เห็นก็คือสี่หกศูนย์นั่นแหละค่ะมันคือเก่าบ่ บ่คือเนาะแต่ก็คือ
คือเก่าพร้อม
เออ มันคือเก่าพร้อมเด้อค่ะประมาณมีหางอยู่ไหม แต่มันไปอยู่ริมบนไหมค่ะ อ่าถ้าจะตีนะคะก็จะเป็นสี่ สี่หกเก้าหรือสี่หกศูนย์เด้อท่านผู้ชม สี่หกเก้าหรือสี่หกศูนย์เท่ากับจะเป็นสี่ศูนย์หกศูนย์ยังสี่ก็ได้เนาะค่ะหรืออ่า หก หกเก้า หกสี่เก้าสี่ยังสี่นะ
มันก็เลขธูปอยู่เรือนนี่ว่าที่ว่าเป็นเก้าเก้าสี่เมื่อกี้
เออ เสียดายเนาะ ไปลาวแล้วนะคะเอาล่องเอาไป เล่าเมืองเด้อค่ะมือนี่นะคะสองตัวสามแปด
สิบ่กลับหัวซะบ่
สองตัวสามแปดแล้วก็เอ่อสี่ตัวเอ้ยสามตัวนะคะสามตัวสี่หกเก้าหรือสี่หกศูนย์เด้อเอาไปเล่าพัฒนามือนี่ก่อนเนาะค่ะเลขสองตัว สามแปดนะคะเลขสองตัวสามแปดเลขสามตัวสี่หกศูนย์หรือสี่หกเก้าเด้อท่านผู้ชมไปรัฐบาลเอ่อ เล่าก่อน <laughs> ข้ามฝั่งโค้งเนาะค่ะข้ามฝั่งโขงก่อนหรือว่า เอ่อ ไป ธกสออมสินก่อนก็ได้เนาะค่ะแม่ครูบ่รู้ว่ามีมีน่าจะไม่มีธกสนะออมสินน่าจะมีอยู่เนาะ
มีออมสินอยู่
ค่ะออมสินน่าจะมีอยู่ เอาไปเมืองเด้อค่ะแคปไว้ แคปแล้วจังซูมมึงก็ได้เด้อค่ะแม่ครูก็เอาไปให้เมืองอยู่ใกล้ๆนะคะแต่กังใดก็เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้อีกรอบนึง จะเฮ็ดอีกรอบนึงนะคะตอนช่วงสายๆก่อนท่านผู้ชม เอ่อ ให้แม่ครูเฮ็ดภารกิจให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวแม่ครูจะเฮ็ดคลิปให้เด้อ เอาขอให้ทุกคนโชคดีข้ามฝั่งโขงมือนี่เด้อค่ะคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อท่านผู้ชม นี่ตัวเลขของปูเนาะค่ะ อันนี้ตัวเลขของปูคลิป แคปหน้าจอไว้เด้อ ค่ะ เลขของปู่ดำเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ เลขปู่ดำขึ้นลงหนึ่งแต้มเท่านั้นนะคะงวดที่แล้วก็ เอ่อท่วงบัลลังก์ปูจะเดินยาวบอเนาะค่ะเพราะว่าปูใหายมาแล้วหาศูนย์เนาะค่ะเข้ามาแล้วหาศูนย์งวดนี้เน้นที่สุดคือ เก้าหนึ่งตัวเดียวนะคะ เก้าหนึ่งตัวเดียวเจ็ดเก้าหนึ่งเออ แต่แม่ครูจุดธูปวันนี้ได้เลขสองตัว สามแปด เลขสามตัวได้สี่หกศูนย์หรือสี่หกเก้านะคะประมาณนี้ค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กันเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้แม่ครูจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ